แด่ทุกๆความฝันนะครับแด่ทุกๆความหวังแด่ทุกๆการเดินทาง แด่ทุกๆคำว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าแด่ทุกๆคำถามที่ถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาสักที แด่ทุกๆความหมายของการได้มีชีวิตอยู่นะครับ แด่ช่วงวัยที่ดีที่สุดแด่สถานะเป็นที่รักที่สุดแด่ทุกๆความเหนื่อยล้าของทุกๆคนผ่านวัยเยาว์นะครับ ยืนสับสนบนทางความฝันแล้วฉันจะไปอย่างไรให้ถึง แสงดวงดาวที่คอยตราตรึงยังหวนคำหนึ่งให้ฉันคิดถึงบ้าน ภาพภูเขาค่อยๆเลือนหายดังเป็นเครื่องหมายว่าฉันมาไกลเกิน กลิ่นไอหวนภาพเก่าเดิมๆมาคอยซ้ำเติมว่าหมดเวลา ไม่เหมือนเดิมอย่างก่อน โอ้เคยนอนก็ลาหลังช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา เพื่อนของฉันค่อยๆลาหายปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจากกัน ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกันเล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู มาถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอยู่นั้นมันดีพอหรือยัง แต่ฉันแค่อยาก ให้มัน เป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น แค่ขอให้คน คนทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน ไม่เหมือนเดิม อย่างก่อน อู่เคยนอนก็ลาหลังช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา เพื่อนของฉันค่อยๆลาหายปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจากกัน ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกันเล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู มาถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอยู่นั้นมันดีพอหรือยัง แต่ฉันแค่อยาก ให้มันเป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น แค่ขอให้คน คนทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน ฉันแค่อยาก ให้มัน เป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น แค่ขอให้คน คนทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน เขียนถึงรสชาติการเติบโตนะครับ เด็กหลายคนปรารถนาอยากจะเป็นผู้ใหญ่เพื่อที่จะมีชีวิตอิสระ ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่หลายคนก็ปรารถนาที่อยากเป็นเด็ก เพราะว่าอยากเป็นอิสระ ผมเขียนเพลงนี้ถึงหนึ่งในช่วงวัยที่ดีที่สุดที่อาจจะคำว่าไร้เดียงสามั้งครับเราเลยไม่รู้จักคำว่าเจ็บ เลยไม่รู้จักคำว่าท้อเลยไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย ไม่รู้จักคำว่าสิ้นหวังเราสามารถที่จะฝันจินตนาการอยากเป็นอะไรก็ได้ในช่วงเวลานั้น ผ่านมาทำให้เด็กคนนั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่รสชาติชีวิตไม่ได้เติบโตมามันไม่ได้งดงามอย่างที่เราเคยวาดหวังไว้นะ หลายๆคนยังคิดถึงช่วงเวลานั้นอยู่เลย หลายๆคนยังถูกทวงคำสัญญาจากเด็กคนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนอยู่เลยว่าไหนล่ะที่บอกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขให้ดูไหนล่ะที่จะบอกว่าโตไปแล้วจะประกอบอาชีพนี้ให้ดูได้ทำสักสิ่งอย่างหรือยังครับ หลายคนคงเคยหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาความสุขอยู่ข้างนอกไม่ต่างกับตัวผมเลยวันเวลาหนึ่งผมได้เดินทางไปทั่วประเทศเลยครับ ไกลบ้านสมใจเลยผมถึงรู้ว่าไม่มีที่ไหนที่มันสุขใจเท่าบ้านแล้วครับ ยิ่งไกลออกเท่าไหร่เท่าไหร่เรายังคิดถึงมันมากยิ่งเท่านั้น หลายคนไม่ได้กลับช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์ที่ผ่านมาเพราะคำว่าเราไม่มีเงินเราไม่ว่าง คนรอก็รอต่อไปนะครับ คนที่ยังรอให้เรากลับไปหาก็รออยู่ บทเพลงนี้ผมเขียนถึงคนที่ผมรักในท่อนต่อไปนี้ ที่ครั้งหนึ่งเขาเปลี่ยนแปลงความคิดของผมไปตลอดกาล ด้วยความที่เราอยากหอบสิ่งของมีค่าชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศกลับบ้านไปฝากเขา แต่แล้ววันหนึ่งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ แต่คำพูดของเขามันทำให้ผมเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยก็คือการที่เขาบอกว่าจริงๆของมีค่ามันไม่มีสิ่งไหนที่มันมีค่าไปเกินกว่าตัวเราแล้วในโลกนี้สำหรับพวกเขา แค่กลับบ้านมาก็ดีใจแล้วนะครับ หลายครั้งที่เราจากสถานนั้นเป็นที่รักของเราจากบ้านเราไปแต่ตัวเรากลับมาแต่ตัวก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ท่อนต่อไปนี้ขออนุญาตมอบให้ทุกๆคนที่ไกลบ้านครับ โอ้ลูกเอ๋ยเจ้าต้องย่างไป ให้ฮอดเส้นชัยอย่างที่ใจเจ้าหวัง หนทางนี้ยังอยู่ข้างหลัง เมื่อไรพลังลูกจงกลับมา ปัญหาที่เจ้าผ่านพ้นสิล้อมเจ้าเป็นคนทนต่อสิ่งนานา อยู่แสนไกลคนละฟ้าแค่เพียงกายาแต่ใจแม่อยู่เคียง ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่ให้จันทร์ส่องแสง เชิดชัย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟ ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่ให้จันทร์ส่องแสง เชิดชัย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟ ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่ให้จันทร์ส่องแสง เชิดชัย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟ ฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที เดี๋ยวน้องดีมจะ โซโล่ให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับ บัณฑิตใหม่ป้ายแดง เกียรตินิยมอันดับหนึ่งสามตำแหน่งเอกเปียโนจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาสารคาม นี่ก็คือสองปีที่น้องเดินทางมากับเรา พวกเราคือเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีความฝันไม่ต่างจากใครๆเลย ผิดพลาดไปด้วยประการใดตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ขออภัยเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ซ้ายมือผมก็น้องท็อปนะครับ เดินทางมาด้วยกัน แล้วก็น้องๆในทีมอีกหลายๆคน นี่คือสถานีปลายทางสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน